ราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อาจารย์ถวิล ดารากร ณ อยุธยา ได้อธิบายคติพจน์นี้ไว้อย่างกระจ่างชัด จนเป็นหลักประจำใจของชาวเทพศิรินทร์ทุกคนว่า
คนไม่รกโลกเป็นอย่างไร คนไม่รกโลกก็คือคนที่ทำประโยชน์ให้กับโลก ทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ก็แล้วกัน แต่ถ้ามีความรู้มาก ความสามารถมาก ความขยันหมั่นเพียร รู้ผิดถูกรู้ดีชั่วแล้ว ก็ทำประโยชน์ได้มาก ดังนั้นจึงเป็นภาระอันหนักของครูอาจารย์เทพศิรินทร์ทุกท่าน ที่จะทำให้พวกเธอไม่เป็นคนรกโลก
พระยาจรัญชวนะเพทเป็นอาจารย์ใหญ่ท่านแรกที่นำคติพจน์ดังกล่าวมาอบรมนักเรียนอยู่เสมอ จนเป็นคำสอนติดปากท่าน
อย่าเป็นคนรกโลก
ท่านมักเดินท่องอยู่รอบๆสนามฟุตบอลและซอกมุมต่างๆของโรงเรียน เพื่อตรวจตราความประพฤติของนักเรียน
เทพศิรินทร์เขาไม่ทำกัน
คำสอนของท่านจะมาพร้อมกับการใช้ไม้เท้าเคาะตะตุ่มเมื่อเห็นนักเรียนประพฤติตนไม่เหมาะสม เช่น สูบบุหรี่ ถ่มน้ำลาย พูดคำหยาบ และพฤติกรรมที่ท่านย้ำเสมอมิให้ทำเป็นอันขาดคือแบ็คไบท์หรือทำร้ายคนข้างหลัง รวมทั้งคนไม่มีทางสู้ นอกจากนี้ท่านยังเน้นให้นักเรียนมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ
นักเรียนควรจะนึกถึงเกียรติยศของโรงเรียน เราต้องการความสามัคคีระหว่างพวกเรา เอสปรีเดอคอป เราต้องการให้คนเขาเห็นว่าโรงเรียนเราดีเหมือนหรือดีกว่าโรงเรียนอื่น
ดังนั้นการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันจึงถือเป็นความผิดร้ายแรง ซึ่งอาจารย์เซลลี่จะเป็นผู้ลงโทษอย่างเฉียบขาด โดยเฆี่ยนด้วยไม้เรียวต่อหน้าที่ประชุมนักเรียนหน้าตึกแม้นฤมิต แต่ก่อนเฆี่ยนท่านจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจและสำนึกในความผิด นักเรียนจึงเคารพยำเกรงท่านอย่างยิ่ง ซึ่งท่านก็เน้นเสมอให้นักเรียนเคารพครูเฉกเช่นบิดามารดา
นักเรียนทั้งหลาย บิดามารดาให้กำเนิดพวกเธอมา เลี้ยงดูอุปการะพวกเธอมา แต่ครูเป็นผู้ที่ให้วิชาความรู้ อบรมความประพฤติให้นักเรียนเป็นคนดีมีวิชาติดตัว ต่อไปจะได้ทำมาหากิน เลี้ยงตัวและครอบครัวต่อไป ฉะนั้นนักเรียนต้องให้ความเคารพแก่ครู เช่นเดียวกับบิดามารดาเหมือนกัน
หลวงสำเร็จวรรณกิจหรือครูบุญไม่เคยใช้ไม้เรียว แต่นักเรียนก็ยำเกรงท่านมาก ท่านมักเดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบๆไม่ให้เด็กรู้ตัว และยืนสงบต่อหน้านักเรียนก่อนพูดว่า
พวกเธออยากจะคุยกันก็ขอให้คุยกันไปก่อน ครูจะยังไม่พูดอบรมเธอ พวกเธอเงียบกันเมื่อไหร่ครูจึงจะพูดต่อ
วิธีนี้ได้ผลอย่างยิ่งทำให้นักเรียนสงบและตั้งใจเรียนเป็นพิเศษ โดยสิ่งที่ท่านมักอบรมควบคู่ไปกับการให้วิชาความรู้แก่นักเรียน คือความมีระเบียบ ตรงต่อเวลา มีจรรยามารยาท มีจิตใจและกิริยาละมุนละไม เป็นสุภาพบุรุษ ส่วนเรื่องความสะอาดและสุขอนามัยนั้น อาจารย์สวัสดิ์ภูมิรัตน์จะเน้นย้ำมากที่สุด ท่านเป็นทั้งอาจารย์ใหญ่และอาจารย์วิชาศีลธรรม ที่มีวิธีสอนให้นักเรียนหวาดกลัวและสยดสยองกับโรคผู้หญิงอย่างได้ผลชนะ ท่านมีลูกชายเรียนอยู่ที่เทพศิรินทร์ถึงสองคน ทุกครั้งที่สอนหนังสือ ท่านจะถือไม้เรียวไปด้วยเป็นประจำ ถ้าใครทำผิดก็หวดได้เลย และถ้าลูกชายท่านทำผิดก็จะทำโทษเป็นสองเท่าเพื่อเป็นตัวอย่างแก่คนอื่น เอกลักษณ์ทางจริยธรรมอย่างหนึ่งของเทพศิรินทร์คือการไหว้ห้าครั้ง ซึ่งมาจากคำสอนของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ ญาณวรเถระ
ในแต่ละวันเราควรมีเวลารำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา รวมทั้งผู้มีอุปการะคุณเช่นครูอาจารย์ ซึ่งถ้าทำได้ดังนี้ไปจนตลอดชีวิตแล้ว จะเป็นเครื่องหยุดตนให้เป็นคนดี ไม่เป็นคนชั่ว และมีความเจริญงอกงามในชีวิต
นอกจากความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณแล้ว ท่านยังสอนให้นักเรียนเทพศิรินทร์มีจิตสำนึกในการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น
คนเรามีความจำเป็นต้องอาศัยกันและกัน และได้รับความเอื้อเฟื้อจากกันและกัน จึงจะมีความสุข ถ้าเด็กจะมัวแต่เห็นแก่ประโยชน์ตนฝ่ายเดียว ก็นับว่าผิดธรรมควรบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นด้วย
คำสอนของเจ้าคุณนอนที่ให้มุ่งทำประโยชน์แก่โลกเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นักเรียนเทพศิรินทร์ระลึกถึงอยู่เสมอ
เวลานี้เรายังอยู่ในโลก เราต้องอาศัยโลก เหตุนี้เราต้องมุ่งหมายตั้งใจที่จะทำประโยชน์ช่วยโลกบ้าง ตามสติกำลังปัญญาความสามารถอันยากจนของเรา เพื่อทิ้งชื่อไว้ให้โลกชมบ้าง เมื่อเรามีหน้าที่จะต้องช่วยโลกเพียงใด ก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โดยสุจริตบริสุทธิ์กายวาจาใจ โดยไม่หวังบำเหน็จอะไรตอบแทนเลยแม้แต่นิดเดียว
ด้วยการอบรมสั่งสอนจากทั้งครูอาจารย์และพระภิกษุวัดเทพศิรินทราวาสนี้เอง ชาวเทพศิรินทร์จึงมีคุณธรรม จริยธรรม ความรัก ความกตัญญู และมุ่งมั่นสร้างประโยชน์ต่อสังคม ตามคติพจน์ของโรงเรียนอย่างแท้จริง ณสิยา โลกวัฒโน ไม่ควรเป็นคนรกโลก
เออ